ก็ 90% นี่จะเป็นน้ำมันโซล่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นถุงยืดถุงเหนียวยิ่งเหนียวยิ่งเป็นโซล่า
ครับ
ถ้าเป็นถุงกรอบถุงอะไรจะเป็นเบนซินแบบว่าขวดน้ำโพลาริสเนี่ย10 กิโลเนี่ยจะได้เบนซินประมาณลิตรหนึ่ง2 ลิตร
ครับ
แต่10 กิโลมันก็ได้แค่นั้นแหละครับไม่คุ้มแต่ถ้าเป็นถุงเหนียวยิ่งเหนียวยิ่งดีครับไอ้ที่แพ็คของพันของมาเนี่ย10 กิโลจะได้น้ำมัน10 ลิตร แต่ถ้าเป็นถุงหิ้วถุงแกงถุงต้มถุงอะไรที่เราทิ้งเกลื่อนทั่วไปจะได้แค่7-8 ลิตร
คือถ้าถุงดีเนี่ยอัตราก็1 ต่อ 1เลย
ครับ1 ต่อ 1เลย
เอาใส่เข้าไป1 กิโลได้น้ำมันมา1 ลิตร
ครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับ นำพลาสติกใส่เข้าไปในถัง สัก20 โลนะอาจารย์ถ้าเราเผาจริงๆ20 โลถ้าเราเผาทดลองแบบผมเนี่ย10 โล ใส่ไปเลย20 โลจะได้น้ำมันประมาณ 17-18 ลิตร
ครับ
ต่อ3 ชั่วโมง กินน้ำมันนี่ประมาณ6 ลิตร
ในการต้มครั้งหนึ่งเนี่ยต้มนานไหมครับกว่าจะได้เป็นตัวน้ำมันขึ้นมา
ก็สูงสุดก็1 ชั่วโมงทั่วไปทั้งหมด1 ชั่วโมงน้ำมันไหลแล้วก็ดึงเวลาไปอีกชั่วโมงครึ่งก็หมด รวมแล้วไม่เกิน3 ชั่วโมงจบเลยอาจารย์จบ
ใช้เวลา3 ชั่วโมงในการกลั่นน้ำมัน1
3 ชั่วโมง
ครั้ง
ครับผมผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาล
ครับ
ตำบลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลลพบุรีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรี
ครับอยู่ลพบุรีมาเมื่อไม่กี่วันมานี่ครับผมไปเยี่ยมบ้านที่บ้านผมอยู่ปากใต้ ผมก็ไปเยี่ยมบ้านผมไปเจอเพื่อนๆเขากลั่นน้ำมัน
ครับ
นะกลั่นน้ำมันตัวนี้ขายให้กับวัด เพราะว่าตามวัดเนี่ยเขาเผาศพ ต้องใช้น้ำมันศพเนี่ย50 ลิตรนะฮะ
ครับ
ทีนี้เขากลั่นได้เท่าไหร่เอาไปส่งวัดไปส่งวัดลิตรละ28 บาทนะฮะ ผมมานั่งคิดดูเลยเราก็อบรมมาตั้ง20 กว่าปี อดีตผมเคยอบรมที่ราชบุรีในหลวงที่ คลองหลวง
ครับ
หน้านวนครที่มีรูปพระเทพใหญ่ๆมาก่อนนะฮะ
ครับผม
ผมอบรมมานี่ผมเราคิดเราก็ เคยอบรมมาผมก็มาปรับปรุง ทำนะปรากฏครั้งแรกขอบอกขังขายอันแรกไปตีกลับ
ครับ
เพราะกลั่นน้ำมันไม่ออกเนี่ยตัวนี้ นะตีกลับมา
ครับผม
ทีนี้ผมก็มาปรับปรุงใหม่แล้วก็ใช้ ตัวกลั่นที่เราอบรมมากับตัวที่เราเคยทำเครื่องกลั่นเหล้าขายมาเป็นหลายๆร้อยตัวเนี่ยมาปรับปรุงก็ กลั่นครั้งแรกก็ได้6 ลิตร
6 ลิตร
ครั้งที่ 2ได้7 ลิตร
ครับ
ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ได้8 ลิตร7 ลิตร8 ลิตร9 ลิตรจนกระทั่งพอใจ พอใจก็ตัดสินใจทำออก หากใครต้องการ หรือ เอ๊ะฉันมีเหล็กเยอะฉันเป็นช่าง มาเรียนรู้เอาไปทำเองแต่สำหรับท่านที่จะทำโดยที่ว่าทำตัวเดียวอ่ะไม่คุ้ม เหล็กเส้นหนึ่ง 2,000 กว่าใช้เหล็กตั้ง 4-5 ขนาดเห็นไหมฮะและท่อลูกหนึ่งอ่ะ ถังลูกก็600-700 เซรามิกชุดหนึ่งก็1,000 กว่านะฮะแล้วก็ไอ้ที่หุ้มก็ตก400-500 บาทรวมแล้วต้นทุนตกหมื่น ต้นทุนตกหมื่นนะครับถ้าเรารวมเหล็กทั้งหมดถ้าทำลูกเดียวไม่คุ้ม
ครับ
แต่ถ้าเราจะทำหลายๆคนมีเพื่อนมีหมู่น่ะเฮ้ยมึงมารวมกันดีกว่านะมารวมทำขึ้นมาสัก10 ลูกไม่คุ้ม นะฮะแต่ผม ทุกวันนี้นะครับผมจะเปิดทุกๆวันอาทิตย์ ให้กับทุกคน
ครับผม
ที่มีความสนใจอยากจะมาดูงาน อยากจะมาซื้อเครื่องกลั่นอยากจะมาดูการทำ ผมจะไม่ปิดบังเลย นะและผมไม่เก็บแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวตอนเที่ยงมีข้าวให้ทานทุกอาทิตย์
ที่คนมาเยอะๆมหาวิทยาลัยเยอะเนี่ยคือมาเข้าชมฟรี
ฟรีทุกอย่างซื้อไม่ซื้อหรือไม่อะไรไม่เป็นไร
มีข้าวฟรีด้วย
ครับฟรี นะมีขนม กาแฟตอนเช้านะครับคือทุกคนเขาเติมน้ำมันรถมาก็มากแล้ว เห็นไหม ขอโทษนะผมไปอบรม2 วันผมเสีย 3,000 วันละ 1,500 เราก็ต้องจ่ายค่าข้าวเขาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าผมเองผมไม่เอา นะคุณจะซื้อผมหรือไม่ซื้อไม่จำเป็นเลย นะขอให้คุณถ้าคุณสนใจอ่ะเอาเฉพาะคนสนใจนะ
ชุดกลั่นน้ำมันของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็ประกอบด้วยเริ่มแรกเลยนะฮะก็ถัง200 ลิตรก่อนหม้อต้ม
ครับ
เนี่ยหม้อต้ม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้
ครับ
เราไอ้ตัวนี้ พูดไปแล้วก็ไม่สำคัญหรอกเพราะมันใช้ฟืนได้
ครับ
แต่ผมมีให้ครบชุดนะแล้วก็ลงตัวนี้ครับตัวพระเอกเลยตัวนี้
ครับ
ตัวนี้พระเอกเลยตัวนี้ตัวเดียวก็ลงทุนมากมายเพราะก็จะมีบัวฟั่ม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 ยันนี้เป็นแผ่นเหล็ก ชะลอไอ
ครับเซตเนี่ยทั้งเซตเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ผมจะไม่บอกราคาเต็มหมื่นเศษ
หมื่นเศษ
ครับ
ได้ทั้งหมดเนี่ยไปพร้อม
ทั้งหมดนี่เลยครับครบชุดคุณดูครับในนี้ แผ่นเหล็กแผ่นนี้ถ้าเป็นซื้อทั่วไป500เซรามิกนี่ก็500-600ไอ้นี่ก็500-600รวมแล้วนี่ 2,000 แล้ว
ครับ
ไอ้นี่ครับต้องซื้อ power ตัวเนี่ยก็ปาไปตก 2,000 เหมือนกัน
อืม
เท่าไหร่นะตก 4,000 แล้วเหล็กเส้นหนึ่ง 2,000 นี่รวมแล้วก็ตกหมื่นก็น้ำมันกิโลน้ำมันเกียร์น้ำมันพืชทุกชนิด นะได้หมดเลยครับเพียงให้กระบอกมันร้อนแล้วน้ำมันอะไรใส่ไปติดหมด
3 ชั่วโมงเนี่ยหมดน้ำมันไป
ผมหมด5 ลิตร
5 ลิตร
ครับ เราเร่งน้อยๆนะเร่งน้อยๆเลย5
ต่อ
ลิตร
ครับ
ครับไม่เกิน6 ลิตร
ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำมันเก่าเนี่ยเราสามารถเอาน้ำมันดีเซลใส่ลงไปได้ไหม
โอ้ได้แต่มันไม่อาจารย์ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มข้อดีคือทำให้นะกำจัดขยะในแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
ขอโทษนะอบต.
เก็บขยะอันไหนเก็บไปขายก็เก็บไปขายไอ้ที่เก็บขายไม่ได้ก็ใส่ถุงไว้นะแล้วมีกันทุกวันทุกวันน้ำมันอันนี้นะครับที่อื่นผมไม่รู้แต่วัดนี่มีเท่าไหร่รับซื้อหมดครับเป็นหมื่นลิตรพันลิตรเขาก็รับซื้อวัดนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่าน้ำมันตัวนี้มันแรงกว่าน้ำมันโซล่ามันแรงกว่าน้ำมันโซล่าเผาศพเผาอะไรนี่แหละดีมากนะฮะ
อืม
ก็แถวราชบุรีเพชรบุรีนครผมประจวบบ้านผมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีการเผาด้วยนะแล้วเพราะว่ากฎหมายเขาออกมาแล้วไม่เกิน2 ปีวัดทุกวัดจะไม่มีการเผาถ่านถ้าเผาถ่านถือว่าผิดกฎหมาย
อืม ครับ
นะตอนนี้ต้องไปไม่ไฟฟ้าก็ต้องน้ำมันนะ
ครับ
ครับครับ
เตาเนี่ยใช้เผาขยะได้กี่ครั้งครับ
อันนี้ผมก็เราจุดด้วยน้ำมันเนี่ยมันจะได้ประมาณ100 ครั้ง
100 ครั้ง
ถ้าจุดด้วยฟืนเนี่ยประมาณไม่เกิน 70-60 ครั้ง
ครับ
ครับ
ถ้าจุดด้วยฟืนไม่เกิน60-70 ครั้ง
ประมาณนั้นแหละครับก็ผมทำถังเผาถ่านขายมา60 กว่าปี10 กว่าปี
ครับ
รู้นะอันนี้มันถือว่าน้ำมันมันเผาอยู่เรื่อยมันไปร้อนอยู่เรื่อยแล้วพอตูดมามันก็ไม่เป็นสนิม
ครับ
เพราะไอมันเป็นน้ำมัน
น้ำมันจากการผลิตของเราเนี่ยเอาไปเติมเครื่องยนต์แบบไหนได้บ้างครับ
ที่ผมใช้หนึ่งผมเติมเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เครื่องไล่ไม้ผมใส่รถยนต์ผมทิ้ง40 ขวด60 ขวด
40 ขวด 60 ขวด
ครับ
ใช้ได้ไหมขี่ง่ายไหมครับ
ก็วิ่งนิ่งไม่มีอะไรก็เมื่อก่อนผมลองกัน
ไม่มีอะไรเลย
6-7 ครั้งน้ำมันมันเหลือเยอะแยะแต่ทุกวันนี้พอกันเสร็จก็คนนั้นหิ้วขวดคนนี้หิ้วขวดหมด
แล้วพอเราเปิดกันออกเปิดใส่ขวดเนี่ยพ่อใหญ่สามารถเอาไปเติมได้เลยไหมหรือว่าต้องมีกระบวนการอะไรได้เลย
เติมเดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวจะน้ำมันจะเหลืองสวยมากนะเติมไม่รู้ว่าพอออกมาปั๊บก็ไปเติมรถเติมเครื่องตัดหญ้าเติมอะไรได้เลย
อ๋อไม่เราไม่ต้องเอาไปกองไปอะไรเลย
ไม่ต้องแต่ถ้าเราไปใส่เครื่องยนต์เนี่ยเอาผ้าขาวบาง3 ชั้นวางกรองใส่ผ้าขาวบางนิดเดียวมันก็ดูแล้วก็ไม่มีตะกอนอะไรหรอกแต่เรากันไว้ก่อน
ครับ
รถยนต์ของมันก็รถยนต์นี่เขามีเครื่องกรองดีกว่าทั้งหมดกรองกระดาษนะครับ
ครับ ต้นทุนในการผลิตเนี่ยพ่อใหญ่ต่อน้ำมัน1 ลิตรเนี่ยใช้ประมาณกี่บาทครับ
ผมคิดดูแล้วนะไอ้นี่ต้นทุนเนี่ยผมเอาตีไปกำไรเลยดีกว่า
ครับ
น้ำมัน8 ลิตรเนี่ยนะเราจะได้กำไรเอาดีที่ว่าเราไปขาย28 บาทได้ประมาณ200 บาท ได้แน่ๆ200 บาทเพราะว่าไอ้นี่10
วันหนึ่งเราจะ
กิโลนี่เพิ่ง40 บาท ไอ้นี่ลิตรละ5 บาทก็
ครับ
25ก็ลงทุนไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยแต่ได้น้ำมัน280ก็ได้เราร่วม200
ครับ
บาท
ครับ
ต่อ10 ลิตร
สำหรับใครที่อยากเอาไปกลั่นอยู่บ้านอยากมีโรงกลั่นแบบ หอกลั่นแบบเล็กๆแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในครัวเรือนหรือในหมู่บ้านก็ได้
ครับครับ
โอ้โหทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้เครื่องนี้พ่อผู้ใหญ่มีจำหน่ายไหมครับ
ก็คือถ้าใครอยากได้ก็ต้องจอง เราจะทำให้เฉพาะคนจองเท่านั้น
ของ ครับ
นะครับเพราะว่างานในโรงงานผมก็ยุ่ง นะใครจองมาก็จองได้เลยนะ
เบอร์โทรติดต่อครับผม
เบอร์โทรติดต่อของผมก็ผู้ใหญ่เล็ก 092
ครับ
458 3363 092 458 3363 ครับ
หรือใครที่อยู่ทางบ้านอยากจะเดินทางมาเยี่ยมชมโรงงานผลิตและวิธีสาธิตในการใช้งานต่างๆ สามารถมาได้ที่
มาที่หมู่บ้านชัยบาดาลยุคใหม่ ตั้งพิกัดอบตชัยบาดาลเพราะอบตเลยบ้านผมไปนิดนะมาได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ โดยที่ว่ามาทานอาหารร่วมกันที่นี่ทุกวันนะไม่ต้องเอาข้าวห่อมา
เราเปิดวันอาทิตย์เนี่ยเราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้การอบรมเลย
จะบอกว่าศูนย์เรียนรู้ก็ไม่ใช่ คือเรามาปรึกษามาคุยกัน
ครับ
นะถ้าว่าบางคนบอกเอ๊ะผมอุตส่าห์มาฉันอยากจะศูนย์เรียนรู้ต้องอธิบายฉัน100%อันนี้เราให้ความรู้เท่าที่เรามีโอกาส
ครับ
นะครับ ใครถามเราตอบได้ แต่คนไม่ถามก็อาศัยลักจำเอา
ครับ
นะอยากรู้ให้ถาม
แล้วเราจะเริ่มสตาร์ทเตาเนี่ยตอนกี่โมง
4 โมงครับ
4 โมงครับ
เพราะ4 โมงเราจะเริ่มจุดเตาทุกวันอาทิตย์
สามารถเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับ ที่พาเรามารับชมเตาเผาถ่านเตากลั่นน้ำมัน
ครับ
จากถุงพลาสติก
ครับครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดี